นี่จะเป็นข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุ้มครองตัวตนของคุณ สิ่งใดกันที่ท่านอยากจะสื่อสารหรืออยากจะเตือนคุณ ในช่วง 30 วันนี้มาดูกันค่ะ ท่านได้รับรู้รับฟังถึงคำอธิษฐานของคุณหรือไม่ คุณกำลังจะมีโชคดีจะมีโชคลาภในช่วง 30 วันนี้หรือเปล่า วันนี้เราจะอัญเชิญบารมีไพ่พระแม่กาลี มาเปิดเผยความลับและให้พระองค์ประทานพรให้กับคุณนะคะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องแม่หมอลีโอ ลีโอ Magician Tarot ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้ ไพ่พระแม่กาลีอยากจะเตือนหรือสื่อสารสิ่งใด พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองปกปักรักษาคุณ อยากจะสื่อสารสิ่งใดกับคุณค่ะ ได้ไพ่กุนดารินีสตินะคะ บางเรื่องที่คุณเจออยู่นั้นกำลังจะได้มีโอกาสที่จะได้พบได้เจอกับโอกาสดีๆ สิ่งดีๆที่เข้ามาค่ะ บางท่านคุณจะได้มีโอกาสที่จะได้เจอกับความสมดุล ได้เจอคนรักที่เหมาะสม ได้เจอกับใครใหม่ๆนะคะ ซึ่งอาจจะเข้ามาเป็นหนึ่งในความรักของคุณ เป็นหนึ่งในคู่ครองของคุณ เป็นหนึ่งในคนที่คุณคุยด้วยนะคะนะสำหรับในเรื่องของการงานนั้นนะคะ คุณจะได้งานที่ดีจะมีโอกาสที่ดีค่ะ คุณจะได้เจอกับเพื่อนร่วมงานที่น่ารักและเข้าอกเข้าใจ สามารถทำงานร่วมกันได้นะคะ และที่สำคัญค่ะ บางท่านที่โสดอยู่ มีโอกาสเป็นไปได้สูงมากที่คุณกับเขานั้นนะคะ จะได้มีโอกาสพูดคุยเปิดใจให้กับพลังงานใหม่ๆ energy ใหม่ๆนะคะ รวมไปถึงตัวของคุณนั้นกับคนใหม่ๆที่เข้ามา ความรักของคุณที่มีอยู่แล้วด้วยนะคะ จะมีความเข้ากันได้ในช่วง 30 วันนี้ค่ะ สีบารานะคะ บางสิ่งที่คุณลูกดวงตั้งใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรักจะมีความสำเร็จค่ะสำหรับใครบางคนที่อาจจะอยู่ในช่วงของการคุยกันอยู่ ดูใจกันอยู่นะคะ มันจะมีการเริ่มต้นอะไรบางอย่างที่เป็นสัญญาณที่ดีค่ะ ความรักจะค่อยๆเติบโตนะคะ ถ้าคุณต้องการขอความช่วยเหลือในช่วง 30 วันนี้ จะมีใครบางคนเข้ามายื่นมือให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงินการงานของคุณนะคะ ที่สำคัญสำหรับใครก็ตามที่อาจจะมีครอบครัวแล้ว คุณมีโอกาสที่จะตั้งครรภ์นั่นเองนะคะอุ้ยไพ่ดีมาแล้วนะคะ ทุกคนนะ ยุกสติค่ะดวงของคุณจะมีการเปลี่ยนจากสิ่งหนึ่งไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะคะ อะไรก็ตามที่คุณลูกดวงกำลังเจอว่าตัวเองเนี่ยกำลังทุกข์ใจสมมตินะคะ เราอยู่ในช่วงระยะเวลาของการที่อาจจะติดขัดในเรื่องของหนี้สิน อาจจะมีภาระอะไรบางอย่างมากมายที่เข้ามาทำร้ายจิตใจของคุณหรือมีใครบางคนที่พูดไม่ดีถึงคุณนะคะ รวมไปถึงคุณอาจจะอยู่ในช่วงระยะเวลาที่กำลังเปลี่ยนถ่ายความรักกำลังจะ move on ค่ะ คุณกำลังจะเปลี่ยนจากสิ่งหนึ่งนะคะ ไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิม สิ่งใดก็ตามที่มันไม่ดีจะออกไป ดังนั้นถ้าคุณลูกดวงรู้สึกได้ว่าในช่วงนี้ใครบางคนที่คุณคุยอยู่เนี่ยหายไป ไม่ต้องตกใจค่ะ นั่นคือ energy ที่ไม่ดี พลังงานของคนที่ไม่ดี ใครบางคนที่อาจจะได้เจอว่าลูกน้องของคุณหายไป เพื่อนฝูงของคุณบางคนนั้นมันหายไปนะคะ เขาเป็นคนที่ไม่ดีจึงทำให้ไม่สามารถอยู่กับคุณได้ การเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้จะทำให้คุณได้เจอกับมิตรภาพที่ดีกว่า ความรักที่ดีกว่า งานที่ดีกว่า ลูกค้าที่ดีกว่า โอกาสที่ดีกว่ากำลังจะเดินทางเข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะ เดวีมากาลีนะคะ พระแม่นะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือบูชาเนี่ยนะคะกำลังจะปกป้องคุณค่ะ จาก energy ที่มันไม่ดีทั้งปวงนะคะ พระองค์นะคะ มองว่าคุณเป็นลูก คุณเปรียบเสมือนทารกคนหนึ่งนะคะ พระแม่กาลีรักคุณมากนะคะ พระองค์คิดว่าคุณเนี่ยเป็นลูกของท่าน ดังนั้นท่านจะปกปักรักษาดูแลคุ้มครองตัวของคุณให้ปลอดภัยอยู่เสมอ energy ใดก็ตามที่จะเข้ามาทำร้าย ใครบางคนที่ไม่หวังดี เอาคุณไปเมาส์มอยนินทา หรือเข้าหาคุณด้วยเรื่องของผลประโยชน์นะคะ จะต้องถูกปัดเป่าออกไป ที่สำคัญนะคะ คุณกำลังจะเจอกับใครบางคนที่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะนะพระแม่จะส่งใครบางคนที่เป็นคนดี เข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาช่วยเหลือให้กับคุณในช่วง 30 วันนี้นะคะ รวมไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่คุณนับถือบูชา ท่านกำลังปกป้องรักษาคุ้มครองคุ้มภัยนะคะ ในตัวตนของคุณที่สำคัญนะคะสำหรับคุณผู้หญิงท่านใดที่อยากจะมีบุตรนะคะ ในช่วง 30 วันนี้มีโอกาสที่คุณจะได้ตั้งครรภ์ตามที่คุณตั้งใจค่ะโมคสะออฟการีนะคะ และใบสุดท้ายค่ะ การิกาตรันติกานะคะ อุปสรรคใดๆที่คุณกำลังเจออยู่นะ เดี๋ยวมันจะคลี่คลายไปค่ะ ในช่วงประมาณ 30 วันนี้ คุณไม่ต้องเข้าไปแก้อะไรเลยทำตัวอยู่สวยๆเฉยๆ อยู่หล่อๆ ทำงานของคุณไป ใช้ชีวิตของคุณให้ดีค่ะ เช่นบางท่านอาจจะติดขัดเรื่องของการเงินต้องจ่ายค่าเทอมต้องจ่ายค่าบ้านค่ารถ ในช่วงนี้ไม่ต้องรีบเข้าไปคลี่คลายในเรื่องนี้ เดี๋ยวมันจะมีความโชคดีอะไรบางอย่างเข้ามา ความรักอะไรบางอย่างที่ไม่เข้าอกเข้าใจกัน เดี๋ยวมันจะคลี่คลายไป ใครบางคนที่หายไปจะเข้ามา หาคุณมาพูดคุยอะไรบางอย่างกับคุณอีกครั้งหนึ่ง สถานการณ์อะไรบางอย่างที่คุณกำลังติดขัดนั้นจะได้รับการแก้ไขปรับปรุงและคลี่คลาย ไปสู่เส้นทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมและใบสุดท้ายค่ะ ความเป็นมงคลทั้งปวงกำลังปรากฏขึ้นกับคุณแล้วนะคะ คุณกำลังก้าวเข้าสู่ชีวิตที่มีการเงินการงานที่ดีนะคะ บางท่านของานใหม่ ขอเงินนะคะ ขอโชคลาภ ขอความรัก คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการนะคะสำหรับสาวๆอาจจะได้เจอกับใครบางคนที่เป็นผู้ชายที่ค่อนข้างที่จะเกรงใจคุณนะคะนะคุณอาจจะมีโอกาสได้เจอกับผู้ชายกลัวเมียนะคะ <laughs> หรือคนที่เกรงใจเราและให้เกียรติเราทั้งต่อหน้าและแล้วก็ลับหลังจะเข้ามาในช่วง 30 วันจากนี้ไป ชีวิตของคุณ confirm ค่ะว่ากำลังจะดีขึ้นกว่าสิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้อย่างแน่นอน ที่สำคัญขอเตือนเกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับขาและเข่าของคุณด้วย จงระมัดระวังสุขภาพนะคะ และนี่คือคำทำนายจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ หรือ energy ใดๆที่อยากจะส่งต่อพลังงานให้กับคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่านี่จะเป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังจะมีโชคดี คุณกำลังจะมีโชคลาภ คุณกำลังจะผ่านชีวิตตัวเองไปสู่เส้นทางที่ดีขึ้น คุณกำลังมีโอกาสตั้งครรภ์ได้เจอกับความรักและใครบางคนที่รักคุณด้วยใจจริง ก็สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับ energy นี้ไปได้เลยนะคะ หรือสำหรับคุณลูกดวงท่านใดค่ะ อยากเช็คพลังงานนะคะ ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือบูชาท่านอยากสื่อสารอะไรอยากคุยอะไรกับเราอยากจะสื่อสารอะไร เราควรทำอะไรถูกใจท่านมากขึ้นหรือไม่ ก็สามารถจองโปรนี้เข้ามาได้เลย หรือใครอยากจะพูดคุยกับแม่หมอเป็นการส่วนตัวนะคะ แนะนำจองแบบโทรเข้ามาได้เลย แนะนำจองล่วงหน้า1วันได้เลยค่ะ ติดตามตรงด้านนี้ได้เลยนะคะ และขออวยพรให้พลังงานดีๆแบบนี้ จงเกิดขึ้นกับทุกท่านที่ได้พบคลิปนี้ค่ะ